ในวันนี้นะครับ เรากำลังจะมาปล่อย โคมลอยไฮโซนะครับ นี่คือผู้ร่วมงานของเรานะครับ มี
ได้คุ้มมาเอง
คุณโล่นะครับ เป็นวิศวกรนะครับ แล้วก็มีแก๊งไฮโซทั้งหลายนะครับผม
และดิฉัน
เราก็มีน้องๆมาช่วยให้กำลังใจนะครับ
กำลังใช้ว่าวแตก
อ๋อน้อง ตอนนี้เราได้โฮมควันนะครับ ขึ้นใส่ใน
ต้นจุดไข่
ต้นจุดไข่
ไข่
เรามาดูความวุ่นวายในการก่อนปล่อยนะครับ
ใครมีไฟแช็กมาช่วยกันนิดนึง
จุดหรือยังมาทบอ่ะ
ไม่ไฟแช็ก
เอาไฟครบ
ระวังระวัง
เดี๋ยว
ไอ้โก
พูดมานี่พูดมานี่
Safety safety safety
Safety
ไปบ้านไทยก็เฮ้ยมึงพยายาม
เฮ้ยมันเอียงอ่ะ ไม่แล้วหมู โอ้ โอ้ มันไหม้ไปแล้วมันไหม้ไปแล้ว แต่เราไม่ถือว่าเราปล่อยไปแล้วนะครับ โอ้ เออ